จากกระแสดราม่าที่ ไปลงเรียกได้ว่าทัวร์ลงก็ว่าได้นะครับผู้ชมครับ ครูสลาคุณวุฒิ วันนี้ครูสลานะครับเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วนะครับคุณผู้ชมได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ ก็เหมาะสม ทีนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นการประเดิมตำแหน่งศิลปินแห่งชาติเลยก็ว่าได้นะครับผู้ชมครับเมื่อครูสลาเนี่ยถูกทัวร์ลงจากประเด็นการเป็นคณะกรรมการการตัดสินรายการเพชรตัดเพชรทางช่อง Workpoint 23 นะครับที่ เป็นการแข่งขันกันระหว่าง จ่อยไมค์ทองคำหรือว่าจ่อยรวมมิตร เจอกับไรอัลกาจบัณฑิต ซึ่งทางคู่เนี่ยก็ต่างงัดเพลงลูกทุ่งหวานๆมาประชันลูกคอนะครับในการแข่งขันกัน ซึ่ง ปรากฏว่าพอจบรายการแน่นอนว่าทางครูสลามีการให้คะแนนจ่อยไมค์ทองคำเนี่ยชนะไรอัลกาจบัณฑิตไป ทำให้แฟนคลับบางส่วนของไรอัลนะครับมีการเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของครูสลา บ้างก็บอกว่าค้าสายตาคนดูในการตัดสิน บ้างก็ตั้งคำถามถึงมาตรฐานเกณฑ์การให้คะแนนของครูสลา บ้างก็ไม่พอใจนะครับก็คอมเมนต์ต่อว่า นะครับบอกว่าเข้าข้างจ่อยไมค์ทองคำ ประมาณนี้ นะครับคุณผู้ชมครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยดราม่ามันค่อนข้างที่จะไปคอมเมนต์ต่อว่าครูสลาเยอะ ทำให้เจ้าตัวอย่างไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ยนะครับ ออกมาโพสต์ข้อความตอบคอมเมนต์ของ FC ของแฟนคลับเลยบอกว่า ไม่อยากให้ใครไปยึดติดไม่อยากให้มองว่าการประกวดเนี่ยเป็นการแข่งขันกันอยากให้มองว่าเป็นการร่วมแสดงโชว์กันมากกว่าแล้วไรอัลก็ยอมรับว่าไรอัลเนี่ย ยังประสบการณ์น้อยซึ่งจ่อยไมค์ทองคำเนี่ยเป็นรุ่นพี่แล้วก็ไปถึงชั้นครูส่วนครูสลาเนี่ยแน่นอนว่าไม่ต้องพูดถึงนะครับไรอัลบอกว่ารักและเคารพครูสลาเพราะว่าเป็นครูเพลงที่ตนเองเนี่ยเคารพนับถือมาก จึงขอร้องอ้อนวอนแฟนคลับอย่าไปโจมตีครูสลา แล้วก็เมื่อรายการมันจบแล้วก็ขอให้จบไปพร้อมกับรายการในเรื่องของความรู้สึก และเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ล่าสุด ความเคลื่อนไหวจากทางคนที่โดนทัวร์ลงบ้างก็คือครูสลาครับคุณผู้ชม ครูสลาก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG ส่วนตัวเลยครับโพสต์แคปชั่นระบุว่า ไหนบอกว่าทัวร์ลง มีคนบอกให้ขยายที่จอดกระซิบว่ามีทัวร์ลง พอเข้ามาดูถึงรู้ว่าควรทำสนามบินมาเยอะเลย ขอบคุณทุกความเห็นในทุกคลิปที่เกี่ยวข้องน้อมรับทุกความเห็นครับ ท่ามกลางแฟนคลับของครูสลาเนี่ยเขาก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในวงการเพลงเช่นคุณหลิวอาจาริยานะครับก็มาคอมเมนต์บอกว่า เป็นกำลังใจให้ครูเสมอนะคะ นี่ ก็เรียกได้ว่าเป็นการโดนดราม่ารับตำแหน่งศิลปินแห่งชาติก็ว่าได้นะครับแต่อย่างที่ไรอัลเขาบอกว่า อย่าไปต่อว่าครูเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าไรอัลเนี่ยก็เคารพในการตัดสินใจของครูสลาซึ่งเป็นกรรมการในการประกวดในการแข่งขันนะครับ แล้วแน่นอนว่าวันนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละนะครับ เพราะว่าไรอัลออกมา คอมเมนต์พูดคุยกับแฟนคลับเรียบร้อยทางด้านครูสลาก็บอกว่า มีคนบอกให้เตรียมที่จอดรถทัวร์น่าจะไม่พอต้องสร้างสนามบินนะเพราะว่าก็โดนคอมเมนต์เยอะพอสมควรเหมือนกัน เขาไว้จะอยู่ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ